ทุกครั้งที่เราได้หลับตา เจริญสมาธิภาวนา นำใจมาหยุดอยู่ที่ตัวเรา ธาตุธรรม เห็นจำคิดรู้ในตัวเรา จะถูกกลั่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เป็นทางมาแห่งความสุข ซึ่งความสุขที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนี้ เป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติต่างปรารถนา เพราะเป็นสุขที่เสรี กว้างขวางไร้ขอบเขต พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดรู้ขานที่เคยอาศัยมาในกาลก่อน และเห็นสวรรค์อบาย บรรลุพระอรหันต์ อันเป็นที่สิ้นชาติ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เพราะรู้ยิ่ง เป็นมุนี บุคคลพึงให้ไทยธรรมแก่ผู้นี้ ทานที่ให้แล้ว ในท่านผู้นี้มีผลมาก ทักษิณาย่อมสำเร็จแก่บุคคล ผู้บูชาอย่างนี้ เราทุกคนต่างตระหนักกันดีว่า การสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิต เพราะเป็นทานบันไดก้าวแรก ในการพัฒนาชีวิตให้สูงขึ้น ทานสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากคนธรรมดา กลายมาเป็นมหาเศรษฐี ผู้มีสมบัติตักไม่พร่อง จากปุถุชนกลายเป็นพระอริยเจ้า ผู้เต็มเปี่ยมของชีวิตก็ได้ อย่างไรก็ดี จะเป็นผู้ยินดีในการให้ทานอยู่เสมอ การรู้จักเลือกผู้รับก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะบุญกุศลที่เกิดจากการให้ทาน จะมีอานิสงส์ใหญ่หรือได้ผลน้อย ย่อมขึ้นอยู่กับปฏิคาหก ก็คือผู้รับ การพิจารณาถึงบุญญาเขต ก็เปรียบเสมือน การเลือกเนื้อนาดีที่จะหว่านข้าวกล้า การทำบุญก็เช่นเดียวกัน ต้องเลือกเนื้อนาบุญที่ดี ผลจึงออกมาสวยงาม ดังเช่น ในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับทักขิณา คีรีชนบท แคว้นมคธ สมัยนั้น ตรงกับช่วงฤดูกาลหว่านกล้ากสิภารทวาชพราหมณ์ ซึ่งเป็นเศรษฐีย่อมๆคนหนึ่ง เป็นที่รู้จักของคนทั้งเมือง ได้สั่งให้คนในบ้าน เทียมไถจำนวนมากถึง500แอก เพื่อเริ่มไถนา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นพราหมณ์เข้ามาในข่ายพยาน พระองค์รู้ทันทีว่า พราหมณ์ผู้มีบุญท่านนี้จะได้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ รุ่งเช้าจึงได้เสด็จไปบิณฑบาตในบริเวณใกล้บ้านพราหมณ์ ซึ่งเป็นช่วงที่พราหมณ์กำลังเลี้ยงอาหารแก่นักบวชนอกศาสนาที่ตนนับถืออยู่ พระองค์ทรงเปล่งรัศมีไพโรจน์ล่วงรัศมีของพระจันทร์และพระอาทิตย์ แผ่คลุมไปทั่วอาณาเขตบริเวณ ทำให้ก้อนดินที่พราหมณ์ได้สั่งให้ไถนั้น เปล่งปลั่งเป็นสีทองไปหมด หมู่ชนได้พบเห็นมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ มีอนุพยัญชนะ 80 และพระพาหา ซึ่งงดงามด้วยรัศมีที่แผ่ซ่าน ทรงรุ่งเรืองด้วยพระสิริ ประดุจท้องฟ้าที่มีหมู่ดาวส่องแสงระยิบระยับ และเหมือนภูเขาทองที่ห่อหุ้มด้วยสายฟ้า ต่างพากันล้างมือและเท้า เข้าไปยืนแวดล้อมประคองอัญชลี ต่อหน้าพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง พราหมณ์เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมไปด้วยมหาชนกำลังเสด็จบิณฑบาตด้วยอาการน่าเลื่อมใส ทรงเยื่องกรายเหมือนพญาช้างชนะศึกฉะนั้น พราหมณ์บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมา แต่ยังไม่พร้อมที่จะนอบน้อม เพราะถือว่าตนก็เป็นพราหมณ์ผู้ที่มีชื่อเสียงในตำบลนี้ จึงได้แต่สนทนากับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระสมณะ ข้าพเจ้าไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้ว ย่อมบริโภค แม้พระองค์ก็จงไถและหว่าน เหมือนข้าพเจ้า แล้วจงบริโภคเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า พระองค์เป็นผู้ไถและหว่านชั้นเลิศในโลก จึงได้ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วก็บริโภค พราหมณ์คิดว่า สมณะนี้กล่าวว่า แม้เราก็ไถหว่าน แต่เราไม่เห็นแอกหรือไถ ซึ่งเป็นเครื่องทำนาของสมณะรูปนี้เลย จึงได้ตรวจดูพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่พระบาทจนถึงปลายพระเกศา เพราะตนสำเร็จวิชาดูลักษณะ พราหมณ์รู้ทันทีว่า สมณะนี้สมบูรณ์ด้วยลักษณะ 32 ประการ ได้สั่งสมบุญญาธิการไว้เป็นอย่างดี ก็คิดว่า ข้อที่สมณะพูดนี้ มุสา มิใช่ฐานะที่เป็นไปได้ จึงโต้ตอบพระองค์ไปว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นแอก ไถ หรือโคทั้งหลายของพระโคดมเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านพระโคดมยังกล่าวว่า แม้เราก็ไถและหว่าน ครั้นไถและหว่านแล้วก็บริโภค ข้าพเจ้าอยากจะทราบว่า พระองค์มีการไถนาด้วยวิธีการอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ศรัทธาของเราเป็นพืช ความเพียรของเราเป็นฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและไถ หิริเป็นหงอนไถ ใจเป็นเชือก เรามีกายคุ้มครองแล้ว มีวาจาคุ้มครองแล้ว เป็นผู้สำรวมแล้วในการบริโภคอาหาร เราทำการไดหญ้า คือวาจาสับปรับด้วยคำสัตย์ โสรจะของเราเป็นเครื่องให้แล้วเสร็จงาน ความเพียรของเราเป็นเครื่องธุระไปให้สมหวัง นำไปซึ่งความเกษมจากโยคะ แล้วไม่ถอยหลัง ความเพียรนำไปซึ่งบุคคลไปถึงแล้วไม่เศร้าโศก เราทำนาเช่นนี้ นาที่เราทำนั้นย่อมเป็นผลอมตะ บุคคลทำนาเช่นนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง แม้พราหมณ์ได้ฟังอย่างนั้น ก็ยังไม่เกิดศรัทธาที่จะถวายทานกับพระพุทธองค์ แต่ได้กราบทูลว่า ท่านพระโคดมเปรียบตนเป็นกับชาวนา ถ้าหากไถหว่านของพระองค์นั้นเป็นจริง ขอให้พระองค์ทรงบริโภคอมฤตผลที่ท่านหว่านเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราไม่พึงบริโภคโภชนะ ซึ่งได้มาเพราะความขับกล่อม ดูก่อนพราหมณ์ นี่เป็นธรรมของบุคคล ผู้เห็นอรรถและธรรมอยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ย่อมรังเกียจโภชนะ ที่ได้มาเพราะการขับกล่อม ดูก่อนพราหมณ์ เมื่อธรรมมีอยู่ ความเป็นไปแห่งอาชีวะนี้ก็ยังมีอยู่ ขอท่านจงบำรุงพระขีณาสพทั้งสิ้น ผู้แสวงหาคุณใหญ่ มีความคะนองสงบระงับแล้ว ด้วยข้าวและน้ำที่ท่านหามาได้ด้วยการหว่านไถนั่นเถิด โดยว่าการบำรุงนั้นเป็นนาบุญของผู้มุ่งบุญ จากนั้นพระองค์ทรงเทศน์โปรดพราหมณ์ให้เข้าใจถึงบุญญาเขตอันเยี่ยม ที่เมื่อหว่านพืชคือศรัทธาลงไปแล้ว ถวายทานในทักขิไณยบุคคลอันเป็นเลิศ ผลบุญอันเลิศก็ย่อมบังเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นั้นไปทุกภพทุกชาติ ครั้นพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งมีเนื้อความลึกซึ้งเช่นนี้แล้ว ก็เข้าใจว่า คนบริโภคแห่งการไถนาของตนแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ยังคงหิวข้าวเช่นเดิม แต่คนบริโภคผลแห่งการไถที่เป็นอมตะนี้ ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ จึงบังเกิดความเลื่อมใส ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภาษิตของพระพุทธองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ดุจหงายภาชนะที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกเส้นทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด ด้วยความหวังว่า คนมีจักษุมองเห็นได้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า การทำไร่ไถนาทางธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ท่านหมายถึงการแผ้วถางหนทางพระนิพพานเป็นอานิสงส์ มีผลเป็นอมตะธรรม มีความสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปน เมื่อไถเสร็จแล้วก็ไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจการจริงๆ สิ้นภพสิ้นชาติ หมดความหิวกระหาย หมดความอาลัยในโลกทั้งปวง มีแต่มุ่งไปสู่ความบริสุทธิ์ยิ่งๆขึ้นไป เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำบุญกับผู้บริสุทธิ์ กระแสทานแห่งบุญย่อมบังเกิดขึ้นกับตัวเรา เนื้อนาบุญอันเลิศนั้น ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน มีอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา เพราะอริยสัจสี่ก็ดี อริยมีองค์แปดก็ดี ล้วนเป็นทางสู่ความหลุดพ้น ก็มีอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์เป็นประมุขของผู้บูชา ดังนั้นต้องทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญ และหมั่นหาโอกาสสั่งสมบุญให้กับตัวเองในทุกๆวัน เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต